มีข่าวลือตอนนี้ข่าวลือเยอะนะคะ
ข่าวลือเยอะข่าวลือเยอะ
มันมีข่าวลือว่าคุณพิชัยนริพพันธ์ค่ะรองประธานยุทธศาสตร์และการเมืองของพรรคเพื่อไทยกับคุณหมอสุรพงษ์สืบวงลีแกนนำกลุ่มแคร์จะออกจากพรรคเพื่อไทยค่ะ
อืม
ไม่รู้ข่าวลือนี้มาได้ยังไงเนี่ยนะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้คุณพิชัยก็ออกมายืนยันว่าส่วนของตนเนี่ยเรื่องนี้ไม่จริงค่ะตนเองไม่ออกอยู่แล้วนะคะเพราะว่าช่วยพรรคมานานแล้วก็ยืนยันว่าจะอยู่พรรคเพื่อไทยไปตลอดอย่างแน่นอนนะแต่สำหรับของคุณหมอสุรพงษ์ก็ได้ยินมาว่าท่านอาจจะรับผิดชอบโซเชียลมีเดียก็ต้องไปสอบถามคุณหมออีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้คุณหมอก็ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคอยู่แล้วนะคะโดยคุณพิชัยก็บอกว่าทางพรรคเองต้องการ rebrand ค่ะต้องการแนวคิดใหม่ๆโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจเชื่อว่าตัวของคุณพิชัยเองก็จะช่วยพรรคได้มากเรื่องประเด็นทางเศรษฐกิจนะคะนักข่าวถามว่าทำไมถึงมีข่าวแบบนี้ออกมาคุณพิชัยก็บอกว่าอาจจะเพราะว่ามีการแย่งชิงตำแหน่งกันหรือเปล่าก็เลยมีการออกข่าวมาซึ่งไม่เป็นความจริงนะคะส่วนการปรับทัพโซเชียลมีเดียของพรรคให้เข้าถึงคนให้มากขึ้นจะทำยังไงคุณพิชัยก็บอกว่าตอนนี้ก็ต้องมาดูวิเคราะห์กันว่าที่แพ้เนี่ยแพ้เพราะอะไรเพราะจริงๆเคยเตือนมาตลอดว่าพรรคก้าวไกลกระแสแรงมากเลยนะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเชื่อกันนะคะแต่ว่าตอนนี้เมื่อเห็นผลแบบนี้แล้วเนี่ยก็คิดว่าพรรคเองก็น่าจะปรับให้มีการแข่งกับก้าวไกลได้ในอนาคต
แต่ข่าวนี้ผมเชื่อคุณพิชัยนะ
ค่ะ
เชื่อว่าคุณพิชัยไม่ลาออก
ค่ะ
คุณพิยาคุณจะออกไปทำไมอ่ะก็เนี่ยเขาจะตัดตั้งรัฐบาลมันไงเป็นรัฐบาลอยู่แล้วเพื่อไทยรอบนี้เป็นรัฐบาล2 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเอา
ใช่เพียงแต่ว่าจะจับมือกับใครแค่นั้นเองแต่เป็นรัฐบาลแน่นอน
นี่พอเป็นรัฐบาลปุ๊บเนี่ยคุณพิชัยเองก็อยู่ในข่ายใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าก็เป็นมีดีกรีเป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานเพราะออกไปทำไมแล้วโอ้โหกำลังนี่เขากำลังจะประกาศรางวัลลอตเตอรี่กันแล้วเนี่ยคุณซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้วเจ็ดบอกปิดวิทยุอย่างนี้ไม่ได้นะ
คือถ้าอย่างเงี้ยข่าวลือที่ออกมาเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าเกิดปัญหาการแย่งชิงตำแหน่งกันแน่นอนเลยอ่ะ
ก็ แน่นอนเลยนะครับ